เกือบจะกลายเป็นความสูญเสียทางธรรมชาติเกี่ยวกับสัตว์น้ำครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาครับ เมื่อจู่ๆเนี่ยมี lobster ตัวหนึ่งเนี่ยถูกไปวางขายในซูเปอร์มาร์เก็ต หลายคนก็สงสัยว่าไอ้แค่นี้ทำไมมันถึงจะกลายเป็นความเสียหายระดับเรียกว่าธรรมชาติได้นะครับ ก็มาติดตามกันครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพอดนายนิธิธาพรกุลครับ คุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงกุ้ง lobster นะครับนี่คือสัตว์น้ำสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่มนุษย์เนี่ยมักจะจับมาทำอาหารประกอบอาหารกินกัน เพราะว่าเนื้อมันเนี่ยค่อนข้างอร่อยกว่ากุ้งทั่วไป แต่ที่สหรัฐอเมริกาครับ เพียงแค่กุ้ง lobster นี่แหละ เอาไปวางขายซูเปอร์มาร์เก็ตที่ในบนเกาะลองไอแลนด์นะครับ ในรัฐนิวยอร์กของสหรัฐนะครับเกือบจะกลายเป็นความน่าเสียดายที่สุดครั้งหนึ่งในธรรมชาตินะครับเพราะว่ากุ้ง lobster ตัวนี้นะครับมันมีสีส้มสดครับหลายๆคนที่เห็นที่เดินผ่านไปมาก็นึกว่าไอ้กุ้งนี้มันตายหรือเปล่ามันถูกต้มมาแล้วหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันมีชีวิตอยู่นะครับแล้วมันเป็นสีส้มที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติด้วยแต่ยังถือว่าโชคดีนะครับที่นักสงเคราะห์สัตว์นะครับของในท้องถิ่นไปพบเจอพอดี และทีนี้พอเห็นว่ามันแปลกๆก็เลยมีการหาข้อมูลจากนั้นก็พบว่ากุ้งตัวนี้มันเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่าหายากมากๆในธรรมชาติก็เลยมีการแจ้งองค์กรไม่แสวงผลกำไรนะครับเกี่ยวกับการคุ้มครองสัตว์คราวนี้เนี่ยก็เลยมีการติดต่อขอตัวไถ่ตัวออกมากันผู้เชี่ยวชาญบอกงี้ครับว่ากุ้ง lobster มังกรสีส้มเนี่ยจริงๆแล้วมันถูกเรียกว่าคลีเมนไทน์นะครับก็เป็นเรียกว่าสายพันธุ์ที่หายากมากๆในธรรมชาตินะครับที่จะเป็นสีส้มสดแบบนี้โดยเขาบอกว่าจะพบแค่1ใน30ล้านตัวเท่านั้นการจับขึ้นมาเนี่ยว่ายากแล้วการพบเจอตัวมันในธรรมชาติเนี่ยยากยิ่งกว่าครับซึ่งก็เป็นโชคดีครับที่กุ้ง lobster ตัวนี้ยังไม่ถูกขายไปนะครับทำให้เพราะว่าหากมีคนซื้อไปเนี่ยแน่นอนว่าคนธรรมดาทั่วไปอ่ะไม่ทราบแน่ๆก็อาจจะทำไปเป็นอาหารก็มันเป็นความน่าเสียดายทางธรรมชาติอย่างหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับเมื่อมีการเจรจากับทางซูเปอร์มาร์เก็ตเรียบร้อยแล้วนะครับทางองค์กรก็บอกว่าทางผู้จัดการร้านก็ให้ความร่วมมือดีครับก็มีการพูดคุยกันเพื่อที่จะนำกุ้ง lobster ตัวนี้ออกไปโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายจากนั้นทางองค์กรก็นำไปผ่านกระบวนการของเขานะครับเพื่อให้กุ้งตัวนี้ได้ปรับตัวแล้วก็นำไปปล่อยสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติต่อไปเพื่อให้ขยายพันธุ์ต่อไปครับ